อนิสงค์การสวดเจ็ดตำนาน สิบสองตำนาน การสวดมนต์สวดพระปริตร ถ้าได้ทำเป็นประจำจะเกิดอานุภาพปรากฏให้เห็นกับผู้ที่ปฏิบัติอยู่มากราย ที่ได้เล่าสู่กันฟัง การสวดมนต์เป็นการอบรมจิตด้วยการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยคือ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ พร้อมทั้งแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ เป็นกิจของชาวพุทธที่ทำกันอยู่เป็นประจำ เพื่อเพิ่มพูนภาวนาบารมีและขัดเกลากิเลสให้ลดน้อยลง เท่าที่จะกระทำได้ อัญมณีย่อมมีคุณค่าเหมาะแก่ผู้มีฐานะ พระรัตนตรัยก็เช่นเดียวกัน ย่อมเหมาะแก่ผู้ที่มีใจอันประเสริฐ บุคคลผู้สวดมนต์เป็นนิจจะมีใจเบิกบาน ใบหน้าผ่องใส อดกลั้นต่อสิ่งยั่วยุจิตใจได้ดี และมีสง่าราศีเป็นที่เคารพนับถือของปวงชน วิธีสวดพระปริตรนั้นต้องสวดคำบาลีมิให้เพี้ยน สวดคำแปลควบคู่กับคำบาลีไปด้วย เพื่อน้อมใจไปในความหมายแห่งพระพุทธพจน์ การสวดมนต์เป็นประเพ ประเพณีที่สืบเนื่องกันมาช้านานของชาวพุทธในหลายประเทศ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัยและเจริญเมตตา จัดได้ว่าเป็นพื้นฐานของการเจริญวิปัสสนาอันเป็นแก่นสารของพระพุทธศาสนา ดังคำกล่าวว่าสวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน คนสมัยก่อนนิยมสวดมนต์ด้วยบทสวดที่เรียกว่าเจ็ดตำนานและสิบสองตำนาน แต่ในปัจจุบันนิยมสวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ บทสวดมนต์เจ็ดตำนานและสิบสองตำนานมีชื่อเดิมว่าพระปริตรแปลว่าเครื่องคุ้มครอง เป็นที่นิยมสาธยายในหมู่ชาวพุทธตั้งแต่สมัยพุทธกาลจวบจนถึงปัจจุบัน เพื่อความมีสิริมงคลและเพิ่มพูนภาวนาบารมี คุ้มครองผู้สวด ในคัมภีร์อรรถกถามีเรื่องอานุภาพของพระปริตรสามารถคุ้มครองผู้สวดได้ เช่นเรื่องพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนกยุงทอง พระองค์ได้หมั่นสาธยายโมรปริตรที่กล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้า ทำให้แคล้วคลาดจากบ่วงที่นายพรานดักไว้ และเรื่องในสมัยพุทธกาลมีภิกษุห้าร้อยรูปไปเจริญภาวนาในป่า ได้ถูกเทวดารบกวน จนกระทั่งปฏิบัติธรรมไม่ได้ต้องเดินทางกลับเมืองสาวัตถี ในขณะนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเมตตาปริตรที่กล่าวถึงการเจริญเมตตา ครั้นภิกษุเหล่านั้นจึงปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวก โบราณอาจารย์ได้รวบรวมอานิสงส์ของพระปริตรไว้ถึงสิบสองประการคือ หนึ่ง เมตตาปริตร ทำให้หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย เทพพยดาพิทักษ์รักษาไม่มีภยันอันตราย จิตเป็นสมาธิง่าย ใบหน้าผ่องใส มีสิริมงคลไม่หลงสติในเวลาเสียชีวิต และเป็นพรหมเมื่อบรรลุเมตตาฌาน สอง ขันธปริตร ป้องกันภัยจากอสรพิษและสัตว์ร้ายอื่นๆ สาม โมรปริตร ป้องกันภัยจากผู้คิดร้าย สี่ อาดานาติยปริตร ป้องกันภัยจากอมนุษย์ ทำให้มีสุขภาพดีและมีความสุข ห้า โพชฌังคปริตร ทำให้มีสุขภาพดี มีอายุยืน และพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง หก ชัยปริตร ทำให้ประสบชัยชนะและมีความสุขสวัสดี เจ็ด รัตนปริตร ทำให้ได้รับความสวัสดีและพ้นจากอุปสรรคอันตราย แปด วัตตกะปริตร ทำให้พ้นจากอัคคีภัย เก้า มังคละปริตร ทำให้เกิดสิริมงคลและปราศจากอันตราย สิบ ทชักขะปริตร ทำให้พ้นจากอุปสรรคอันตราย การตกจากที่สูง สิบเอ็ด อังคุริมาระปริตร ทำให้คลอดบุตรง่ายและป้องกันอุปสรรคอันตราย สิบสอง อภยปริตร ทำให้พ้นจากภัยพิบัติและไม่ฝันร้าย คุ้มครองผู้ฟัง อานุภาพของพระปริตรยังสามารถคุ้มครองผู้ฟังได้อีกด้วย คัมภีร์อรรถกถากล่าวไว้ว่าในสมัยพุทธกาล เมื่อเมืองเวสาลีประสบภัยสามอย่างคือ ความอดอยากแร้นแค้น การเบียดเบียนจากอมนุษย์ และการแพร่ของโรคระบาด พระพุทธเจ้าได้รับสั่งให้พระอานนท์สวดรัตนปริตรที่กล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย ภัยดังกล่าวในเมืองนั้นจึงสงบลง ในคัมภีร์ยังกล่าวไว้ว่าเด็กคนหนึ่งจะถูกยักษ์จับกินภายในเจ็ดวัน พระพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำให้ภิกษุสวดพระปริตรตลอดเจ็ดคืน และพระองค์ได้เสด็จไปสวดด้วยพระองค์เอง พอคืนที่แปดเด็กนั้นก็สามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติของอมนุษย์นั้นได้ มีอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปี มารดาจึงตั้งชื่อว่าอายุวัฒนกุมาร แปลว่าเด็กผู้มีอายุยืน เพราะรอดพ้นจากอันตรายดังกล่าว